เพราะหลักประกันชีวิตที่ดีที่สุดจึงกลายเป็นใบเสร็จใบใหญ่ ที่ทำให้สรรพากรนั้นให้ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ได้สูงสุดถึง 300,000 บาท และเป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภาคครัวเรือนไทย ที่เปราะบางจับต้องได้จริงทุกระดับทางตลาดไปดูวิธีการวางแผนภาษี ให้ได้ประโยชน์สูงสุดแบบง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัดกันเลยครับผม อย่าลืมกดแบ่งปันและบอกสิ่งดีๆเพื่อนเขาดูนะครับ เมื่อเรามีเงินได้แล้ว เราจะถูกจัดประเภทของรายได้ของเรานั้นเป็น 8 ประเภทครับผม และก็ ในส่วนของการมีรายได้ เราจะไม่ต้องมีต้นทุนใช่ไหมครับ ก็จะมีในส่วนของการหักค่าใช้จ่ายครับ ตามกฎหมายที่สรรพากรกำหนดครับ ทั้ง 8 ประเภทเลยครับผม และแน่นอนครับ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายในส่วนของการนำมาซึ่งรายได้แล้วนั้น เราก็จะนำมาหักในส่วนของการใช้ชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าจะเป็นลดหย่อนส่วนตัวครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเราและครอบครัวครับ และลดหย่อนตามกฎหมายครับ และก็ลดหย่อนในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ และเงินบริจาคต่างๆครับ เหลือจากเงินได้ตรงนั้น เราจะเรียกว่าเงินได้สุทธิครับ และก็มาคำนวณภาษีบุคคลธรรมดาที่ต้องจ่ายครับผม ซึ่งมี 2 วิธีให้เลือกคำนวณครับผม อันไหนเยอะกว่าเอาอันนั้นจ่ายครับ วิธีแรกก็เอาเงินได้สุทธิของเรานั้นคำนวณตามฐานภาษีเลยครับผม 50 15 20 25 30 ไปจนถึง 35% ครับ และวิธีที่ 2 นั้นก็ให้นำเงินได้ประเภทที่ 2 จนถึง 8 ครับ คูณกับ 0.5% ครับ อันไหนเยอะกว่าจ่ายตรงนั้นครับผม แต่หากกรณีคุณลูกค้านั้นมีการเครดิตภาษีครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้ที่ถูกหักไว้หน้าที่จ่ายครับ ระหว่างปีแล้วก็ภาษีที่ชำระไว้แล้วครึ่งปีครับ หรือภาษีที่จ่ายไว้แล้วล่วงหน้า และภาษีเงินปันผลที่ถูกหักไว้นั้นก็เอามาลบออกจากภาษีที่ต้องชำระครับผม เหลือเท่าไหร่ก็จะเป็นภาษีที่ต้องชำระเพิ่ม หรือขอคืนครับผมไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ติดตัวอย่างในปี 2560 นายกมีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันครับผมไม่มีเงินได้ครับ และก็มีบุตรด้วยกันครับ 2 คนครับผม ซึ่งคนแรกครับอายุ 10 ขวบครับ และคนที่ 2 นั้นอายุ 3 ปีครับกำลังเรียนอยู่ครับ 1 คนครับ อีก 1 คนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลยครับผม ในกอนั้นมีรายได้เงินเดือนครับ และค่านายหน้าครับผม เงินเดือนนั้นเดือนละ 100,000 บาทครับ ค่านายหน้านั้นมี 50,000 บาทครับและยังคงมีค่าเช่าอีกครับผม ค่าเช่าเดือนละ 15,000 ครับ มีเงินได้จากการทำอาชีพอิสระครับ วิศวกรครับผม ตรงนี้นั้นเป็นเงินทั้งปีที่ 280,000 บาทครับจ่ายประกันสังคมไป 9,000 ครับผมจ่ายประกันชีวิตตนเองเพียง 50,000 บาทครับในขณะที่ภาระนั้นลูกยังเล็กเลยครับผมและแน่นอนครับจ่ายประกันชีวิตของภรรยา 20,000 บาทครับและสัญญากรมธรรม์นั้นมีแค่ 10 ปีครับผมจ่ายเงินบริจาคไปอีก 30,000 บาทครับและถูกหักภาษีไว้ระหว่างปีนั้นที่ 200,000 บาทครับผมก็จะคำนวณกันได้ครับที่นายกนี้ต้องชำระภาษีครับทั้งปีครับ 233,250 บาทครับแต่จ่ายไปแล้วนั้น 200,000 ที่ถูกหักไว้ครับเลยทำให้นายกนั้นต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีก 33,250 บาทครับผมวงเล็บหากคำนวณและวางแผนภาษีตามตัวอย่างดังกล่าวครับผมแต่ตรงนี้นั้นเราสามารถครับดีไซน์รายจ่ายให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับด้วยการเพิ่มในส่วนของตัวลดหย่อนภาษีครับผมซึ่งซื้อได้สูงสุด 300,000 บาทครับจากตัวอย่างนี้นั้นพี่โก้ขอนำเสนอในส่วนของแบบประกันลดหย่อนภาษี 200,000 บาทหลังครับซึ่งตรงนี้จำเป็นจะต้องซื้อไม่เกิน 15% ของเงินได้ตลอดปีภาษีครับผมซื้อได้สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทครับ ซัมซุงบำนาญ 85/60 ชำระเบี้ยจนถึงอายุ 59 ปี รับเงินบำนาญจนถึงอายุ 85 ปีจากตัวอย่างในกอายุ 37 ปีชำระเบี้ยประกันคงที่ปีละ 200,000 บาท ทันทีกรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองทันทีที่ 3,709,071 บาท จ่ายไปจนถึงอายุ 50 ปี ความคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้นปีละ 10% จนถึง 200% ของทุนประกันต่ออายุ 60 ปี อายุครบ 60 ปีนั้นก็หยุดชำระเบี้ยและได้เงินบำนาญคืน 12% ของทุนประกัน เป็นเงินปีละ 360,000 บาทนี่ครับผม แน่นอนครับการตีจ่าย 15 งวดครับ แบบประกันนี้สามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมแนบท้ายได้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือสัญญาคุ้มครองโรคร้ายแรงและอื่นๆ และผลิตภัณฑ์นี้นั้นแถมฟรีสัญญาเพิ่มเติมยกเว้นการชำระเบี้ยกรณีคุณลูกค้านายกท่านนี้นั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะเป็นวิศวกร
วิศวกรโครงการที่เสียชีวิต เป็นวิศวกรมา 7 ปี คือทำงานอยู่ที่สตูลมาตลอด เพิ่งจะกลับมาทำที่กรุงเทพได้ 1-2 เดือนต่อครั้ง เนี่ยฮะ แล้วมาเจอกับเหตุการณ์นี้
ทั้งหมดเนี่ยขาดกระจุยทั้งหมด
มันเห็นได้ชัดเลยครับว่าการก่อสร้างขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานจริงๆ
หากออกไปทำงานแล้วเกิดอุบัติเหตุพิการทำงานไม่ได้นั้นผลประโยชน์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นยังคงเหมือนเดิมครับผมไปดูตารางมูลค่ากันหน่อยครับจากตารางมูลค่านี้นั้นจะเห็นได้ว่าครับตอนอายุ 59 ปีนั้นมีมูลค่าเงินเวนคืนที่ 5,212,800 นิดๆเลยครับผมแน่นอนครับระหว่างทางนั้นหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินไม่มีตังสำรองให้ลูกไปโรงเรียน
สุดท้ายเราไปเจอน้องพันธุ์กับน้องไนท์นี่ฮะกำลังนั่งขายขนม และเราไปเจอคุณแม่เขา คุณแม่เนี่ยจะไปหลบอยู่หลังปั๊ม ปรากฏว่าตอนนี้ทีที่ไปเจอเนี่ย คุณแม่เขาผอมมาก ก็เลยถามบอกคุณแม่เกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็เลยทราบว่าอ๋อคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งคุณผู้ชม
ทำทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อป่วยติดเตียงทำอะไรไม่ได้ เด็กป.5 คนนี้ต้องดูแลคุณย่าที่ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกซ้ายอีกด้วยค่ะ
หรืออื่นๆ ก็สามารถนำเงินออกจากกรมธรรม์แบบง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชเพียงแค่ 4 ขั้นตอนผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Life Touch ครับผมแต่ตรงนี้นั้นหากนายกใช้สิทธิประโยชน์ ตรงนี้จะได้สิทธิประโยชน์ปีละเกือบ 100,000 บาทเลยถูกต้องไหมครับ 23 ปีครับเป็นเงินเกือบ 2,300,000 บาทเลยทีเดียวครับผม ตรงนี้นั้นคุณลูกค้าอย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นเสียสิทธิประโยชน์เหมือนนายกนะครับ เพราะยิ่งนานผลตอบแทนจากแบบประกันแบบนี้นั้นก็ได้น้อยลงครับ เพราะอายุคุณลูกค้าเพิ่มขึ้นครับผม
เพราะว่าคุณพ่อป่วยติดเตียง
สนใจผลิตภัณฑ์นี้นั้นลดหย่อนภาษีสวยๆไฮโซครับ พิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นครับเดี๋ยวพี่โก้ติดต่อกลับครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับผม ตรงนี้นั้นตัวอย่างเป็นเพียงการดีไซน์แบบประกันบำนาญลดหย่อนภาษีสูงสุด 300,000 บาท ที่ว่าด้วยนายกอายุ 37 ปีนั้นมีสุขภาพดีครับ หากทำตอนสุขภาพดีนั้นภรรยาของนายกและลูกลูกของนายกก็หมดกังวล หากในวันหนึ่งนายกเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ภรรยาและลูกน้อยๆ ของนายกทั้งสองคนนั้นก็อาจมีคุณภาพชีวิต ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่าใดมากนักครับผม พิมพ์หนึ่งเพื่อดีไซน์ผลิตภัณฑ์เพื่อหย่อนภาษี ให้กับคนที่คุณรัก พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดห้ามพลาดครับผม เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีสรรสร้างสิ่งดีๆ เพื่อเศรษฐกิจภาคครัวเรือนไทยได้ไปต่อแบบง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชที่นี่ทีเดียวครับที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทีครับพบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดกดแบ่งปัน และกดแชร์สิ่งดีๆให้เพื่อนคนได้รู้นะครับ ก็ Number One Series EP 1.2 ใครๆ ก็ดีไซน์สิทธิประโยชน์ทางภาษีแบบสูงสุดได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชที่นี่ครับผม แต่ EP ที่แล้วครับ ในตอนนั้นวางแผนภาษีด้วยการทำประกันชีวิตที่เพจประกันชีวิตประหย่อนภาษี เพิ่มอีก 200,000 บาทนั้น จากที่ต้องจ่ายภาษีเพิ่มถึง 33,000 นิดๆก็ได้ภาษีคืน 66,000 นิดๆนั้นครับผมแน่นครับ กรณีหากนายกนั้นสุขภาพดีก็จะได้ความคุ้มครองจากเบี้ยประกันเพียง 200,000 บาท และสรรพากรออกช่วยสิทธิประโยชน์ทางภาษีอีก 100,000 กว่านั้นนายกก็จะได้ประกันบำนาญทุนประกันที่ 3 ล้านบาท และผลประโยชน์จากกรมธรรม์นั้นเพิ่มขึ้นเป็นความคุ้มครองสูงสุดที่ 200% ของทุนประกันครับ เป็นเงิน 6 ล้านกว่าบาทนิดๆเลยครับผม แน่นครับสรรพากรออกตังช่วยเฉลี่ยแล้วนั้นปีละ 100,000 บาทครับผม 23 ปีเป็นเงิน2ล้าน3นั่นแปลว่านายกนั้นเก็บออมผ่านแบบประกันบำนาญเพียงแค่ปีละแสนกว่านี่เองครับผม ที่สำคัญไปกว่านั้น ผลประโยชน์จากแบบกรมธรรม์ประกันบำนาญแบบนี้นั้นนายกจะรับ 12% ของทุนประกัน 3 ล้าน ตั้งแต่อายุ 60 จนถึง 85 ปีกรณีเจ็บป่วยพิการระหว่างชำระเบี้ยนั้น
พ่อกับแม่น้องไปไหนป้าย
พ่อกับแม่น้องพิการค่ะ
ไม่ต้องจ่ายผลประโยชน์ได้เหมือนเดิมครับผมจะเห็นได้ว่าการวางแผนภาษีบุคคลธรรมดานั้นให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นง่ายๆเองครับ แค่แยกประเภทของเงินได้และหักค่าใช้จ่ายตามกฎหมายและหักในส่วนของค่าลดหย่อนต่างๆ ซึ่งสรรพากรให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีส่วนประกันบำนาญนั้นสูงสุดที่ 300,000 บาท หลังจากนั้นนำเงินได้สุทธิไปคำนวณภาษีที่ต้องจ่ายตามอัตราก้าวหน้าครับผมแน่นครับหากนายกนั้นตัดสินใจรวดเร็วครับและมีสุขภาพดีก็จะได้ประโยชน์สูงสุดอย่างที่ว่าครับแต่ในส่วนของถ้านายกมีปัญหาสุขภาพก็ไม่ต้องกังวลครับผมยังสามารถซื้อในส่วนของแบบบำนาญเพิ่มพูน A90/60 ครับตรงนี้นั้นอนุมัติอัตโนมัติทันทีครับจากตัวอย่างครับในกอครับเพศชายครับอายุ37ปีนั้นชำระเบี้ยประกันคงที่ไม่ปรับเพิ่มปีละ 200,000 บาททั้งนี้กรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับทุนประกันที่ใช้คำนวณบำนาญที่ 1,349,000 นี้ครับผมหลังจากนั้นครับจ่ายไปจนถึงอายุ59ปีนั้นกรณีเสียชีวิตก่อนรับเงินบำนาญก็รับผลประโยชน์ในส่วนของเบี้ยประกันที่จ่ายมาคูณ 110% ครับหรือตารางมูลค่าอันไหนเยอะกว่าได้อันนั้นครับผมจากนั้นอายุ 60 ปีครับรับเงินบำนาญ 18% ของทุนประกัน 1,300,000 นิดๆนั้นเป็นเงินปีละ 242,833 บาทและเพิ่มขึ้นปีละ 0.5% ครับของทุนประกันคำนวณบำนาญเป็นเงินปีละ 6,000 นิดๆครับผมสรุปผลประโยชน์ตลอดทั้งสัญญานั้นรับผลประโยชน์ 790.5% ของทุนประกันคำนวณบำนาญครับรับบำนาญสูงสุด 33% ของเงินเอาประกันบำนาญ 445,000 นิดๆครับต่ออายุ 90 ปีเลยครับผมไปดูในส่วนของมูลค่าเงินสดครับจากในตัวอย่างนั้นในกอชำระเบี้ยมา4 ล้าน 6ครับนี่ไม่ได้พูดถึงสรรพากรออกช่วยนะครับแสนกว่าบาทจะเห็นได้ว่ามูลค่าเงินเวนคืนในปีที่อายุ 59 ปีนั้นสูงถึง5,56,000เลยครับผมได้กำไรชัดเจนครับที่ 456,000 บาทครับผมซึ่งมูลค่าเงินเวนคืนตรงนี้นั้นสามารถนำออกมาใช้ยามฉุกเฉินได้ตลอดเวลาผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Life Touch เช่นเคยครับผมคุณลูกค้านะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นสุขภาพไม่ดีก่อนจะมีผลิตภัณฑ์เพื่อลดหย่อนภาษีดีนี้นะครับพิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นครับกรณีต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นี้ครับและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดยังคงมีผลิตภัณฑ์เพื่อลดหย่อนภาษีเป็นเงินเก็บเงินออมคุ้มครองชีวิตสูงสวยไฮโซและผลตอบแทนไม่เสียภาษีดีๆแบบนี้นั้นให้คุณลูกค้าได้เลือก CF ได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดที่นี่ที่เดียวครับที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมใครๆก็วางแผนภาษีให้ได้สิทธิประโยชน์ สูงสุดได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชที่นี่พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดห้ามพลาด เมื่อสภาพเศรษฐกิจเปราะบางภรรยานายก จึงต้องออกมาหางานทำและสมัครงานเป็นพนักงานในบริษัทพรรณธรดีไซน์จำกัดครับมาดูกันครับว่าในกอและครอบครัวนั้นจะวางแผนภาษีอย่างไรจะต้องจ่ายเยอะหรือจ่ายน้อยหรือได้คืนเยอะๆที่นี่ พบกันครับเร็วๆนี้ที่เพจประกันชีวิตประหยัดภาษีคุ้มครองทีครับวางแผนการเงินภาษีด้วยประกันชีวิตให้ได้ประโยชน์สูงสุดทางภาษียกกำลังสองพลัส พิมพ์1เลยครับผมพบกันเร็วนี้ครับก็ นัมเบอร์วันซีรีส์ EP 1.3 ครับผมดู EP ก่อนหน้าใต้คอมเมนต์ครับพบกันครับห้ามพลาด พบกับแผนที่ยอดเยี่ยมและไฮโซที่สุดสักครู่พบกันครับผมใครๆก็มีความคุ้มครองเก็บออมและเงินบำนาญที่มั่นคงหลังเกษียณได้ที่นี่ เพจประกันชีวิตประหยัดภาษีคุ้มครองจีครับ พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดคีย์ข้อมูลเข้าระบบรับเลขกรมธรรม์ทันทีผลิตภัณฑ์สำหรับคนสุขภาพไม่ดีก็อนุมัติทันใจครับผม พบกันครับห้ามพลาด